ตอนนี้นะฮะก็ได้เจอเป็นเหรียญพระนะครับทุกค
เดี๋ยวลุงขอวิเคราะห์ก่อนกลางสนามนี่แหละ
น ตอนนี้อยู่
กลางสนาม
กลางสนามนะครับ นี่
เอาแว่นไม่ได้เอามาวะ
ฮะ เรายังไม่ได้ขุดขึ้นมานะ มันมีเหมือนมีสร้อยด้วยนะ
ใช่ไหม
เนี่ยมันดึงไม่ออกครับ
เออ
ใช่ มันมีสร้อยขอไม่สร้อยทองเถอะ
เอา
นะ
ไม่ได้เอานั่นมาเว้ย กล้องไม่ได้เอามา
เนี่ยครับทุกคน
เอาตั้งถ่ายไว้เดี๋ยวลุงจะ
นะครับ ขุดเจอด้วยเครื่อง A1 Max นะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผมชื่อจอหล่อแอ้ จอหล่อแอ้ไปไหนคลิปนี้มาล่าสมบัติกันอีกแล้วนะครับ ที่สนามโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ทุกคนก็มากับลุงไม้อีกเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ เหรียญ บาทเหรียญ5เหรียญ10แล้วก็เหรียญพระกลับไปหรือไม่ก็รอติดตามนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กับเครื่อง A1 Max นะครับ แล้วก็X5 นะครับโอเค ไปกันครับเพื่อไปเดินหาสแกน ที่สนามแห่งนี้นะ ก็ขออนุญาต อาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็เราไป สแกนกันเลย ก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องผมชื่อจอแลด้วยนะครับ
ฮัลโหล
<laughs> โอเค
Morning morning นี่ครับเจ้าของ
ไปกันเลย นี่ครับ
<laughs>
โอเคครับผมทุกคน
เจ้าของตัวจริง
ตอนนี้นะฮะก็ได้เจอเป็นเหรียญพระนะครับทุกค
เดี๋ยวลุงขอวิเคราะห์ก่อนกลางสนามนี่แหละ
น ตอนนี้อยู่
กลางสนาม
กลางสนามนะครับ นี่
เอาแว่นไม่ได้เอามาวะ
ฮะ เรายังไม่ได้ขุดขึ้นมานะ มันมีเหมือนมีสร้อยด้วยนะ
ใช่ไหม
เนี่ยมันดึงไม่ออกครับ
เออ
ใช่ มันมีสร้อยขอไม่สร้อยทองเถอะ
เอา
นะ
ไม่ได้เอานั่นมาเว้ย กล้องไม่ได้เอามา
เนี่ยครับทุกคน
เอาตั้งถ่ายไว้เดี๋ยวลุงจะ
นะครับ ขุดเจอด้วยเครื่อง A1 Max นะครับ สแกนเจอด้วยเครื่อง A1 Max นะครับผมโดยจอแลนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ มอบให้ลุงไม้นะครับผมแลกด้วยเหรียญ <laughs> นะครับลุงก็จะให้ลุงไม้ไปนะครับโอเค อ่ะ ลุงไม้เป็นคนขุดแล้วกัน นี่ได้ของดีให้ทุกคนดูนะครับนี่มีสร้อยด้วยผมว่านะ แน่นอน เบาๆนะครับเบาๆนะครับเป็นรอยนะครับ
ขอให้เป็นพวงขึ้นมาหลายๆองค์นะครับ
ขอให้เป็นพวงขึ้นมานะ
แดดเราก็ไม่กลัว ถ้าเจอของแบบนี้
นี่ไหมเกือบท้อแท้นะเกือบท้อแล้วเมื่อกี้น่ะเกือบได้หนีกลับบ้านแล้วเอ้าหลุดแล้วเนี่ยเอ้ายังนี่ครับ
เราเจอพอแล้ว อ๋อ
ขออนุญาตอัญเชิญขึ้นมาครับ
โอ้
มีไหมเนี่ย
หมดแล้วไม่มีแล้ว
เป็นพระ วัดไหนเนาะ
แต่ไม่นั่ง
โอ้ยลุงหลุดอันนี้เราจะหลุดครับ
อ๋อนี่นะ
โอ้ยข้างหลังมีเขียนอยู่ วัดไหนครับ
โอ้โหดูไม่รู้เลยลูกเอ้ย เดี๋ยวต้องเอาไปดูที่บ้าน
ข้างหลังข้างหลังครับ ดูข้างหลังครับ
หลังใช่ไหม โอ้โหอ่ะดูหน่อย
อ่ะ
มองไม่เห็น
โอเค โอ้โห หลวงพ่อ อะไรอ่านไม่ออกเลยต้องไปล้างเนาะโอ้ยวันนี้หลุดกันแล้วอันนี้หลุดครับ
กล้องไม่ได้เอาเฮ้ยล้างไม่ได้
เอาไปเอาแปรงเอาอะไรมาขัดที่นิดนึง โอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งครับวันนี้ก็ได้ เหรียญพระให้
พระขาดไปได้ไงวะ
ลุงไม้แล้วครับ <laughs> วันนี้เหรียญ
สมเด็จเกียรติชโยรอดแล้วเว้ย
200 บาท สมเด็จเกศโดรอดแล้วครับ
<laughs>
เฮ้ยเครื่องนี้หมาจริงๆในที่สุดก็ได้นะ
สาธุ โอ้ยมัน
โอเคก็เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันดูไปล้างดูเพื่อความชัดเจนว่าเป็นหลวงพ่อวัดไหน
เออ
โอเค
โอ้ยมีกำลังใจเว้ย
วันนี้มีบารมี เอาละตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ มาดูของที่เราได้กันมาในวันนี้ เราไป2ที่นะวันนี้
เงิน
ก็อันนี้ก็รวม
มาเลเซีย
ๆนี่นะครับ วันนี้เราได้เหรียญ10 เหรียญ5น่าจะประมาณ200
นี่พระเอก สองอัน
บาท ครับน่าจะถึง
โอ้โห
แล้วก็ เจอเหล็กไหล <laughs> แล้วก็ซูเปอร์นะครับ
โอ้โห
เจอรี่แก๊ง
เหรียญหลวงพ่อทิมด้วย
หลวงพ่อทิม
เออ
มูลค่าเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะนี่เจอไฮไลท์นะลุงไม้กำลังส่องดูว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อทิม
หลวงพ่อทิมวัดไหน
วัดละหารไร่
วัดละหารไร่
ใช่
จังหวัดอะไรครับ
น่าจะเป็น
ดีไหม
ละอะไรนะทางตะวันออกระยองระนองว่ะ
โอเคอันนี้นะฮะก็จะเป็นหลวงพ่อ ทิม นะครับ เหรียญเล็กๆนะครับเท่าประมาณเล็กกว่าเหรียญบาทนิดนึง
นี่
แล้วก็นี้ ทอง
ทอง
เนาะ
เจอแผ่นทอง
แผ่นทอง
เนี่ยดูชัดๆครับ
เราไปหลอมดู
ซูมได้ปะ
ไม่ได้ครับ
เหรอ
<laughs> ก็หวังว่าจะเป็นทอง
เอาเงิน นี่เหรียญเนี่ยเหรียญบาทอินโด
อ่ะ อันนี้เป็นเหรียญบาทอินโดเหรียญ กี่เซน10 เซนครับ
10 เซน
10 เซน
พศ ออกมาแล้ว
โอ้
17000 008 1708
โหพศ1708 10 เซน
เป็น
โคตรเก่าเลย
เหรียญ 1 เซน มาจากประเทศอินโด อินโด
อินโด
ใช่
อินโดนีเซีย
อินโดมันไม่มีอินโดนีเซีย
อ๋อ
ใช่
อินเดียป่ะครับ
ไชน่า
เอาตกลงใช้ได้เลย
เออ อินโดไชน่า ทำไมมันบอกว่าอินโดนีเซียวะ
อืม
ลองดูสิน่าจะเป็นอินโดไชน่าวะ อินโดก็อินโดไชน่าก็จีน แต่มันเป็น นั่น ดูดิ
ต้องไปล้างอ่ะ10 เซน
เฮ้ยล้างไม่ได้เดี๋ยวหมด
<laughs> ไม่ล้างน้ำเปล่าเฉยๆ
เอาล้างน้ำเปล่ามาเดี๋ยวป๋าจัดการให้นะ
แล้วก็อันนี้ครับล้างพระ
พระ
โอเค ล้างน้ำเปล่าเฉย
อันนี้ ของฝากภรรยา
<laughs> อันนี้ ย้อนไปเขาเรียกว่าเป็นอะไรบำเพ็ญประโยชน์เลย
อันนี้ก็แปลกนะเนี่ย
เป็นที่ใส่รองเท้ากันโอเคเดี๋ยวตามลุงไปล้าง
มาลงไปล้างดู
ดูเลยครับ
เราจะล้างด้วยอะไรดี
น้ำเปล่าพอครับเดี๋ยวเสีย
ลองวิเคราะห์ก่อน
ต้องวิเคราะห์
ถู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 
โอเคเราไม่ล้างด้วยน้ำยาเลยนะเดี๋ยวเสีย ก็ล้างด้วยน้ำเปล่าก็พอ
หลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิม ปู่ทิมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พอหน้าอย่างนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวเจอ
เขียนวัดเขาเขียนได้เขียนวัดไหม เขียนแค่ชื่อหลวงพ่อ
ไม่มีวัดแต่ว่าหลวงปู่ทิมนี้แล้วก็ยันแบบนี้น่าจะเป็นยันหลวงปู่ทิมแล้ว
อันนี้องค์ที่สองแล้วนะ
ไม่ได้
<laughs> องค์ที่สองแล้วนะอัญเชิญมา
ที่เดียวกัน นี่จะรวมหรือจะรวมพระทั้งหมดที่เราได้จาก สนามนี่นะ ที่เราจำได้บ้างโอเค
มาดูกันอีกชัดๆนะครับที่ไปเตที่แสงก่อนนะ
แสง
โอเค
เหรียญเสมาพิมพ์เล็กใบเสมา เห็นไหมทองมันก็ชัดอยู่มองไม่เห็นนะเนี่ย
ใช่ ชัดอยู่ครับ ขออนุญาตครับ โอ้
อ่านไหมอ่านไหมวิเคราะห์ใหม่ก่อน
ชื่อว่า มันต้องขัดกว่านี้ครับมันมีอะไรดำๆติดอยู่ หลวงพ่อ
ทิม
ทิม
ใช่ไหม
อ๋อเป็นเขียนว่าที่ระลึกข้างบนเนี่ย
ใช่ไหม
โอเคไปแล้ว เดี๋ยวนะ
17001หรือไม่07
อันนี้ก็เป็น เหรียญ อีกแล้วนะครับเหรียญ5รวมๆกันแล้วน่าจะประมาณมูลค่าประมาณ200 บาทอ่ะ ใครนับได้นะครับนับดู ที่ไหนครับตกลงได้ที่ไหน
อินโด
อินโด เหรียญ10 เซน
อินโด โอ้ชัดแล้วชัดแล้ว
เหนื่อยมาก
ใช่แล้วถูกต้องอินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเนาะ
เออ
เหรียญ10 เซน
อินโดนีเซียถูกแล้วเออ10 เซนอินโดนีเซีย
แต่แปลกอะมันอยู่ที่นี่ได้มันได้นะ
กี่ปีวะเนี่ย
ตั้งแต่เป็นพศ117อันนี้ 19เอ้ยปีนี้ปี2000นะเนาะก็
701 1701 เออ1701คิดไม่ได้ผมคิดไม่ได้
100กว่าๆละ อันนี้ปี2002
ใช่ไหม
แล้วก็อันนี้เป็น7ก็ประมาณ300กว่าปี
300 กว่าปีนะเหรียญ
ครับเรียนนะ
นี่หลวงพ่ออ๋อ หลวงพ่อทิม หลวงพ่อหรือหลวงปู่
ตอนนี้ก็ต้องกลับไปล้างเหรียญจนมือหงิกอีกแล้วนะฮะ
เออ
ใช้สูตรยี่ห้อเป็ดเหมือนเดิมอันนี้ก็มีเหรียญที่ไม่ต้องล้างก็
หลวงพ่อทิม
4-5 เหรียญอยู่
ไม่มีพศ ที่ระลึก ที่ระลึกหลวงพ่อทิม
ใช่เครดิตหลวงพ่อทิม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเหรียญพระให้คือคนได้ดูนะครับ EP หน้าจะมีอะไรก็รอติดตามกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ขอลา ไปพักก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอีก
ที่ EP หน้าขอให้เจอทอง
ที่ไหน เจอทอง